สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเด็กๆที่น่ารักของครูพจน์นะคะ วันนี้ครูพจน์จะมาสอนท่องคำศัพท์ค่ะ แบบคล้องจองนะคะ รวดเดียว 16 คำเลยนะคะจำง่ายๆค่ะ ลองไปดูกันนะคะว่ามีคำอะไรบ้างค่ะ
Ladies and gentlemen,
Two แปลว่าสอง long ยาวนะคะ ขาวคือ white ใครอ่ะ ใช้คำว่า who ค่ะ หมู pig big ใหญ่ค่ะ ใหม่ ใหม่ๆนะคะ new ค่ะ ถ้าหิวล่ะ หิว hungry sleepy ง่วงนอนละ sleepy ง่วงนอนค่ะ หมอน pillow old อายุเยอะแล้วค่ะ old แก่แก่ chair เก้าอี้ค่ะ cheeky หน้าด้าน cheeky หน้าด้าน เบิกบาน lively puppy ลูกหมา น่ารักนะคะ สุขาโอ้ยปวดท้องไปสุขาคนนะ toilet ค่ะ ทีนี้ เราลองมาพูดแบบต่อเนื่องนะคะ เริ่มค่ะ Two คือสอง long คือยาว ขาวคือ white ใครคือ who หมูก็ pig big ก็ใหญ่ ใหม่ก็ new หิว hungry sleepy ง่วงนอน หมอน pillow old แก่แก่ chair เก้าอี้ cheeky หน้าด้านเบิกบาน lively puppy ลูกหมา สุขา toilet toilet สุขา toilet โอเค ครบ 16 คำแล้วนะคะ ลองท่องกันดูนะคะจำง่ายๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ติดตามช่องครูพจน์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย See you ค่ะ